GoLike ไปที่ชอบ
นี่ครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์นะครับแล้วด้านหลังผมนั่นก็คือตัว MG7 นะครับซึ่งจะมาหรือไม่มาเนี่ยเดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกทีครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะพาไปดูตัวรถก่อนนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะพาชมบูธ MG ที่เซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ 2023 ครับ นี่ก็คือบูธ MG นะครับซึ่งบูธ MG เนี่ยเป็นหนึ่งในเครือของ Sachs Motor นะครับซึ่ง Sachs Motor เนี่ยเขาจะมีหลากหลายแบรนด์มากนะครับที่เราให้เห็นเดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ด้านหลังเลยก็จะเป็นในส่วนของBuick มี Chevrolet นะครับมี Maxus นะครับมี IM นี่ซึ่งเป็นแบรนด์ใหม่แล้วก็รถนี่น่ารักมากนะครับแล้วก็มี Rising มี Rovi มีหลากหลายแบรนด์นะครับแต่เราจะมาเจาะลึกกันที่บูธ MG นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มมาที่ในส่วนของตัว MG มู่หลานก่อนเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วบ้านเราก็คือ MG4 นะครับแต่ว่าที่ จีนก็จะเป็นตัว MG มู่หลานนะครับสีนี้นี่สวยจริงๆนะครับเบาะเท่นะครับพวงมาลัยเป็นแบบหนัง Alcantara นะครับ นี่เป็นไงดู X Power นะครับ หล่อมากครับตัว MG มู่หลานนะครับหรือว่าตัว MG4 นี่เราให้ดูก่อนเลย นะครับ นี่เป็นตัว หนัง เหมือนคล้ายๆ Alcantara แล้วกัน นะครับดูดีเบาะ เบอร์โอ้โห นี่ตัว พวงมาลัยนะครับนี่คือตัว MG มู่หลาน ไม่ใช่แค่เฉพาะคนขับนะครับคนนั่งก็ นี่เป็น Alcantara เหมือนกัน มีความเป็นสปอร์ตจ๋ามากเลยนะครับโอ้โหดูเท่ ดูซิ่งนะครับอย่างที่เราเคยรีวิวมาแล้วครับตัว MG4 นี่เป็นรถที่ขับสนุกมากนะครับในส่วนของตัว MG มู่หลานที่แตกต่างกับตัว EU นะครับในส่วนของตัวสปอยเลอร์เดี๋ยวเราค่อยพาดูทีนี้ให้ท่านผู้ชมจำภาพสปอยเลอร์นี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเราพาไปดูตัว ที่เป็น EU นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว มู่หลานเหมือนกันนะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะเราจะพามาดู อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้เป็นหนังคนละอย่างแล้วนะครับอันนี้เป็นหนังPU นะครับเห็นไหมหนังคนละอย่างแล้วนะครับโอ้ดูเขา ดูทำความสะอาดกันแบบว่าแปรงเปิงนี่ขัดแทบจะทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่เป็นตัว EU ดีกว่านะครับเมื่อกี้ที่แตกต่างข้างนอกที่เราเห็นเลยคือในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังนะครับส่วน MG4 คันนี้ที่เป็นตัว EU เนี่ยไม่มี นี่จะเป็นอย่างนี้ ครับที่เป็น EU นะครับ ใช้ชื่อ MG4 เหมือนกัน Electric นะครับ ตัวที่ขาย EU ที่คือสปอยเลอร์ด้านหลังแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับซึ่งเป็นพวงมาลัยขวาเช่นเดียวกับบ้านเรา นะครับ ในส่วนของตัวบูธ MG แล้วก็อีกหนึ่งคันที่เห็นแล้วอยากให้นำมาขายในบ้านเราเสียเหลือเกินนั่นคือตัว MG1 นี่ไงสวยงามจริงๆนะครับสีนี่แบบว่า เห็นไหมฝรั่งดูแล้วแบบโอ้ นะครับตัว MG1 กระจังหน้าเป็นแบบใหม่แล้วนะ แหมไฟเขานี่สว่างเห็นได้ใจ นะครับ Sac Vision LED Lighting System นะครับแม็กขนาด 225 50 19 แม็กใหญ่สวยงามคาลิปเปอร์สีส้ม มีกล้องมองรอบคันนะครับสำหรับตัว MG ใน MG1 โอ้โห โอ้นานๆที MG ตัวนี้จะว่างครับเดี๋ยวเราพาไปดูข้างใน นี่ โอ้โหจอนี่สั่งงานกระจกครับกระจกซ้ายกระจกขวา ปรับตรงปรับตั้งนะครับหน้าจอเป็นแบบนี้ อลังการจริงๆข้างในเป็นสีเขียวข้างนอกเป็นสีส้มเบาะตัดเขียวเบลต์สีเขียว พระเจ้านี่ดูทริมทั้งหมดเป็นสีเขียว นะครับโอ้โหสวยงามจริงแต่ที่สำคัญคือเครื่องเสียงเขาใช้ยามาฮ่านะครับ นี่ตัว MG1 นะครับ ด้านหลัง โอ้โห สุด หลังคาเป็นแบบ panoramic sunroof นะครับเบาะนี่ทรงเท่ทรงสปอร์ต นะครับมันสวยอยากให้คนได้มาเห็นตัวจริงๆนะครับว่าตัว MG1 เนี่ยเป็นยังไง นะครับ ฝาท้ายไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับเป็นแบบว่าแต่มีโช้คอัพช่วยผ่อนแรงให้ นะครับนี่ ดูขนาดเสื้อเขาจะเป็นสีเขียวอย่างนี้เลยไหม โอ้โหเขียวส้มเขียวส้มเอ้ยแต่งสไตล์นี้สวยดี นะครับส่วนของตัว MG1 นี่ เรามาดู อีกคันหนึ่งก็คือตัว MG5 นะครับแต่นี้เป็นตัวตกแต่งพิเศษจะเป็นตัว Scorpion นะครับ ชุดตกแต่งนี่มีความเท่มีความสปอร์ต นะครับใช้แม็กขนาด 17 นะครับยาง 215 50 17 นะครับ ข้างในจอก็ยังดูเป็น MG5 แบบสวยงามอยู่ อันนี้สีเป็นแบบว่าม่วงๆนะ เท่อะ MG5 คันนี้ นะครับ มี MG Pilot ADAS System นะครับ เป็นระบบที่ ไม่นานนะครับ น่าจะเข้ามาในบ้านเราแน่นอนนะครับ ในส่วนตัว MG Pilot ตัวนี้ มาดูอีกหนึ่งตัวที่ไม่ได้เห็นในบ้านเราแน่นอน นั่นก็คือตัว MG ที่เป็นตัวแข่งในรายการ China Touring Car Championship นะครับ หรือว่า CTCC นะครับ โอ้โห ดูสิ เท่มาก ๆ นะครับ เป็น X Power Racing นะครับ มีสวยงามทุกอย่างเป็น roll cage นี่เต็มลำนะครับ ด้านหน้าจะเป็นพวงมาลัยเห็นไหมนี่เป็นพวงมาลัยแบบ ครึ่งหนึ่งนะครับ ข้างในเป็น Kevlar เป็นซิ่งหมดเลยนะครับ ดูโอ้ มี diffuser นะครับ มีหลังคาที่เป็นเลยในส่วนของตัว Kevlar นะครับ สามารถปรับตั้งได้ อันนี้ตัวจุกแล้วก็จะยกรถขึ้นนะครับเป็นไง ดูท่อเขา โอ้ท่อยิงตรงเลย นะครับ ในส่วนของตัว MG ที่เป็นตัวแข่งอันนี้นะครับ มีแรงม้าถึง 350 แรงม้านะครับ แรงบิด 460 นิวตันเมตรนะครับ เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรเทอร์โบ โอ้โห MG นี่สวยจริงๆ มาอีกหนึ่งรุ่นครับที่ไม่น่าจะได้เจอกันอยู่แล้ว นั่นคือตัว MG 6 Pro Trophy นะครับ หางหลังนี่สวยงามสีส้มมันนี่มันสวยนะ นะครับ เป็น Sport Kit Performance นะของทาง MG นะมีสปอยเลอร์ มี diffuser ด้านท้ายนะครับรวมถึง ท่อ มีความเท่ มีความเป็นสปอร์ตครับ แม็กคันนี้ใหญ่จริง ๆ นะครับ โอ้โห ขนาด 18 นิ้วครับ 22545 18 นิ้วนะครับ ในตัว MG 6 คันนี้ มาดูภายในกันดีกว่า ภายในก็ นี่ เป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ตัว MG 6 คันนี้ นะครับ MG 6 Pro Trophy ด้วย หัวหมอนก็จะเป็นโลโก้ปรับแบบใหม่นะ อาจจะไม่คุ้นตากันครับสำหรับโลโก้ MG อันนี้ สวยงามดูเท่นะครับ อันนี้ก็ความเป็นสปอร์ตนะครับ เครื่องเสียงต่างๆครับเป็นเครื่องเสียงปกติไม่ได้เป็นเครื่องเสียงที่เป็น Bose หรือว่าในส่วนของตัวยามาฮ่านะครับ นี่เป็นหลังคาแบบนี้ สวยงามจริงๆนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่ง ตัวที่แบบว่าอยากให้เห็นเลยแล้ว ดูทรงแล้วไม่มาบ้านเราแน่นอนนั่นคือในส่วนของตัว MG7 405 VTGI นะครับอันนี้เป็นชุดแต่งของทาง MG นะครับ โอ้โห ดูเท่ดูล้ำดูทันสมัย มีให้ดูทั้งหมด 3 คันนะครับ ก็คร่าวๆนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร นะครับนี่ MG7 คันนี้ นะครับ
可以在主持人
คือ แม็กขนาด 245 40 19 นะครับ เป็นของมิชลิน นะครับ อันนี้เป็นสีเขียวนะ ไม่เขียวหยกเลยดีกว่า นะครับถ้าโดนกลางแดดนี่จะสวยมากนะครับเขาจัดโฟงจัดไฟให้ทำดูเห็นริ้วรอยของทางตัว MG 7 คันนี้นะครับ หลังคาก็เท่นะครับเราจะพาไปดูคันที่เราจะเข้าถึงง่ายๆหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงน่าจะเข้าไปดูภายในห้อง เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่านี่เป็นตัว MG7 Trophy นะครับ พาไปดูกันเดินเพลินๆครับในส่วนของบูธ MG แล้วก็คนเยอะจริงๆนะครับคนเยอะมากๆครับในบูธ MG โอ้โหไฟเฟยนี่ มีความล้ำความทันสมัยมีความเท่จริงๆนะครับข้างหน้าอย่างที่บอกแล้วคือตัวเป็นตัว MG Pilot นะครับตรงนี้ เป็นระบบ ADAS ของ MG7 นะครับใช้ว่า MG Pilot นะครับ โอ้โห เป็นแบบโอ้โหกว้างข้างในนี่ล้ำนะครับหลังคายาวตั้งแต่ข้างหน้ามาถึงด้านหลังมีสปอยเลอร์ด้านหลัง นะครับสปอยเลอร์นี่ดูท่าทางน่าจะยกขึ้นยกลงได้นะครับ แต่ว่า ไม่สามารถโชว์ให้ดูได้นะครับแต่ในส่วนของไฟหน้าไฟท้ายอันนี้นี่คือ สวยจริงๆนะครับ เราพาไปเดินดูเรื่อยๆในบูธ MG7 นะครับ เห็นไหมอันนี้หางหลังลงไปแล้วนะครับเมื่อกี้ยกขึ้นมานะครับอันนี้หางหลังลงไปแล้ว นี่ MG7 นะครับ เมื่อกี้ข้างหลังยกมาใช่ไหมอันนี้หดลงไปแล้วนะครับในส่วนของตัว MG7 สวยงามจริงๆนะครับ
那今天最后一道问题了，
นี่อ๋ออันนี้มีเป็นเครื่องเขาจะมีเครื่องยนต์2บล็อกนะครับมีเครื่องนู้น405อันนี้มีตัว300 VTGI นะครับไม่มีตัวสปอยเลอร์หลัง ครับสปอยเลอร์หลังจะไม่เหมือนกันนะครับมันนี้มีอันนี้ไม่สามารถยกขึ้นยกลงได้
这
นะครับ
答案，各位考虑出您的正确答案。
แม็กกับยางไซส์เท่ากันนะครับมีแค่
1，我们有请这位先生来，
เครื่องยนต์ ที่แตกต่างกัน
到我们的前方来跟大家
นะครับในส่วนของตัว MG7 นะครับมีให้เลือกแต่ว่าอย่างที่บอกคือคงไม่ได้เข้ามาในบ้านเรา
以上
ก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับของทางตัวบูธ MG นะครับในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์นะครับใครที่ชื่นชอบนวัตกรรมนะครับ หรือยังไงก็ติดตามเพจของเราไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กัน ไว้นะครับก็ วันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไปละขอทิ้งไว้ด้วยบรรยากาศสวยๆของตัว MG7 ดีกว่านะครับ
GoLike ไปที่ชอบ